สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะพาไปเที่ยวที่วัดภูทองเทพนิมิตรแล้วก็ไปชมวิวที่ภูฝอยลมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
การเดินทางไปวัดภูทองเทพนิมิตรระยะทาง 30 กิโลเมตร วัดภูทองเทพนิมิตร อุดรธานี ไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่บนภูเขา วัดภูทองเทพนิมิตร ตั้งอยู่ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ราวๆ ปีพุทธศักราช 2509 แต่เดิมมีชื่อว่าวัดเทพนิมิตรสถิตทาวาส และมีการเปลี่ยนชื่อเป็น วัดภูทองเทพนิมิตร เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ตัววัดตั้งอยู่บนเนินเขา รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ เหมาะแก่การทำบุญไหว้พระ และเจริญศีลภาวนา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่แรกของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ
วัดภูทองเทพนิมิตรค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะไปกราบไหว้สักการะกันนะคะ
การไปเที่ยววัดภูทองเทพนิมิตรและการขึ้นไปเคารพสักการะ พระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนี หลวงพ่อทันใจ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นไปยังลานจอดรถได้ ซึ่งอยู่ใกล้กับองค์พระ มีการเดินขึ้นบันไดอีกนิดหน่อย ผู้สูงอายุเดินขึ้นได้ และควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย จะต้องถอดรองเท้า ถ้าไปช่วงกลางวัน แนะนำให้ใส่ถุงเท้า และพกร่มไปด้วย จะได้ไม่ร้อนค่ะ สำหรับวิหารและพระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนี หลวงพ่อทันใจ จะตั้งอย่างโดดเด่นอยู่บนเนินเขา โดยมีพระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนีย์อยู่ด้านบนสุด มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปสีขาว ปางมารวิชัย องค์พระสูงประมาณ 17 เมตร มีฐานรองรับอีกกว่า 20 เมตร ส่วนที่ด้านล่างขององค์พระจะเป็นวิหาร ซึ่งในชั้นต่างๆ จะมีการจัดแสดงภาพวาดประวัติของพระพุทธเจ้าไว้บนเพดานอย่างสวยงาม เวลาทำการ เปิดทุกวัน 24 ชั่วโมง อัตราค่าเข้าชม ไม่เสียค่าเข้าชม สิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อไปเที่ยววัดภูทองเทพนิมิตร สักการะขอพรหลวงพ่อทันใจ และชมวิวสวยๆจากวัดภูทองเทพนิมิตรค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้กราบไหว้บูชาหลวงพ่อทันใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมวิวที่ภูฝอยลมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เดินทางมาจากวัดภูทองเทพนิมิตร ไปยังภูฝอยลม ระยะทาง 15 กิโลเมตร
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้มาถึงกันที่ภูฝอยลมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ
ภูฝอยลม ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานน้อย ที่อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 600 เมตร อากาศเย็นสบายตลอดปี ชื่อของภูฝอยลมมาจากไลเคนชนิดหนึ่ง คือ ฝอยลม ซึ่งเคยพบเกาะอาศัยอยู่ตามกิ่งของต้นไม้ใหญ่ในบริเวณนี้ แต่ปัจจุบันพบได้น้อยลงเนื่องจากป่าถูกบุกรุก จนมีสภาพเสื่อมโทรม ปัจจุบันมีการจัดตั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ และให้เป็นที่ทัศนศึกษาของประชาชน ประกอบด้วยสวนรวมพันธุ์ไม้ 60 พรรษามหาราชินี อุทยานโลกล้านปี มีหุ่นจำลองไดโนเสาร์ และพิพิธภัณฑ์แสดงซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ และมีเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ภูฝอยลมจัดเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน บริเวณจุดชมวิวสามารถมองเห็นทิวทัศน์ตัวเมืองอุดรธานี ภูฝอยลมมีบ้านพักไว้บริการนักท่องเที่ยว และสามารถตั้งแคมป์พักแรมได้ ภูฝอยลมเปิดให้เข้าชมตามปกติ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.